ในหนึ่งบทเพลงเนี่ยที่ทุกคนคิดว่าอุ้ยอาชีพเนี่ยง่ายจะตายแค่แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆเอามาขยับปากเต้นไปเต้นมาก็ได้แล้ว หยุดถ้ายังไม่ได้ทำอาชีพนี้อย่าเพิ่งพูดก่อนอื่นนะถ้าเกิดคิดแบบนั้นใส่รองเท้าส้นสูงวิ่งแข่งกันไหม
จะบอกว่าเป็นจุดขายและเป็นที่นิยมเลยคือเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยนะคะ บอกก่อนเผ่านมงูนะคะ การที่กระเทยแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยมีงูแล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากในสังคมตอนประมาณ สองสาม ปีที่แล้วแล้วคนดูอ่ะเป็นแสนเลยตอนนั้น
Host ก็คือเด็ก entertain ที่ดูแลลูกค้าเวลาลูกค้าเข้ามา ก็มีหลากหลายประเภทลูกค้าเหงาบ้างอกหักบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเพื่อนกินเหล้ามากกว่า
gogo dancer เนี่ยก็จะเป็น feel ว่าแบบโชว์ความแบบ พูดตรงๆความเสียวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าถึงจะต้องตัวกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับขายความเซ็กซี่
เราเคยชินกับโซ่แส้กุญแจมือเทียน หรือ Fifty Shades of Grey หรืออันนี้อันนี้เป็น stigma เลย การที่ BDSM เป็นเรื่องของโรคจิต เป็นเรื่องของความผิดปกติ เป็นเรื่องที่สังคมยอมรับไม่ได้ เป็นเรื่องที่ต้องปิดกั้น ในความเป็นจริงมันเป็นแค่เพียงไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างขึ้นมา
เขาอาจจะมาแตะๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งมันก็แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ามีอารมณ์ทางเพศอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผู้ชมจะมีอารมณ์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
จริงๆประเทศเนี้ยประเทศไทยอะค่ะคนยังมองอยู่ว่าการที่เราทำอาชีพนี้มันเป็นอะไรที่มันผิดมากมั่วสัมสอนขี้โลกที่เขาจะแปะไว้เลยว่าถ้าคุณทำอาชีพนี้คุณจะเป็นแบบนี้
ความสุขทางเพศ มันเป็นแทบจะครึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งเลยสำหรับหลายๆคนความสุขทางเพศมันทำให้เกิดความสุขทางใจ มันทำให้ลดความเครียด
ถ้าเกิดว่าวงการกลางคืนรันไม่ได้วงการกลางวันเขาเครียดแล้วเขาจะไปลงที่ไหนอะเขาเขาไม่ไปกินเหล้าอะเขาไม่ไปเที่ยวเหรอ
แบบ บางทีเวลาวันที่เราเหนื่อย หรือท้ออะไรอย่างเงี้ย เวลาเราออกไปโชว์อะไร มันมีความสุขจริง มันเหมือนเป็นจิตวิญญาณเราไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า อ่าโอเคเออ เหนื่อยก็แค่ ออกไปโชว์